ก็ดีดีแล้วข้าก็ยังไม่มีสามี
เฮ้ย เจ้าพูดอย่างนี้ได้ไงแม่กะกะกะเกรก
เอ้าข้ายังไม่มีจริงๆอะ
แต่เจ้ามีผัวแล้วนะ
ใครล่ะ
ข้าได้ไง
โอ้ตรงนู้นมีเรือด้วยอุ๊ยข้าอยากไปพายเรือพาข้าไปหน่อยสิ
อ๋อได้เลยไป ไปกันเถิดเรา
ไปเจ้าค่ะ
เชิญแม่การะเกดลงเรือก่อนเลยแต่ข้าพายเอง
สะดุด
สะดุดเรือ
สะดุดรัก โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เสียงอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเสียงลิงนะแม่นาย ข้าก็ไม่รู้เยี่ยงกัน ดูธรรมชาติสิธรรมชาติที่นี่สวยเหมือนหน้าแม่นางเลย
ปากหวานแต่ว่าข้ามันก็เป็นเรื่องจริงนะเจ้าคะ
ข้าคิดเช่นนั้นแหละธรรมชาติที่ไหนจะสู้แม่